สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ ชีวิตติดครัวกับแม่เหมียวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาทำเมนูพะโล้ขาหมู มื้อนี้แม่เหมียวใส่เป็นขาหมูหนึ่งขาแล้วก็จะต้มไข่น้ำนะคะต้มไข่น้ำสิบหน่วยค่ะกะสรุปว่าก็คือเป็นทั้งพะโล้ขาหมูแล้วก็เป็นไข่พะโล้ไปน้ำกันเลยนะคะแต่ว่ามื้อนี้มีสูตรพิเศษจักหน่อยก็คือแม่เหมียวจะทำพะโล้ด้วยการที่ไม่ใช้ซีอิ๊วดำนะคะใส่ สีโดยธรรมชาติเราจะใส่สีพะโล้ด้วยการเคี่ยวน้ำตาลไฟอ่อนๆนะคะเมื่อบ้านแม่เหมียวเป็นครอบครัวใหญ่จ้ะก็เลยเฮ็ดหยังที่ก็เฮ็ดหลายนะคะไปห้างมาจะได้ขาหมูมานี่ค่ะทำความสะอาดแล้วขูดขนเรียบร้อยนะคะขูดขนเรียบร้อยค่ะสะอาดแล้วนะคะแล้วกะทั้งนี้กะแม่เหมียวก็ได้ผักกาดดองมาน้ำจ้ะไปช็อปไทยไปได้ผักกาดดองเปรี้ยวมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเฮาก็สิมาต้ม แล้วอยู่ต่างประเทศนี่ผักคะน้าค่อนข้างหายากนะคะแม่เหมียวก็จะใส่เป็นผักกาดขาวนี่เลยค่ะลวกลวกเนาะผู้ใดมักก็ลวกใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ลวกนะคะแล้วกะทั้งนี้ก็ใส่เป็นไข่สิบหน่วยค่ะแม่เหมียวก็จะต้มไข่ไปพร้อมกัน หม้อหนึ่งก็จะต้มขาหมูหม้อหนึ่งก็จะต้มไข่นะคะแล้วก็เครื่องปรุงกะรากผักชีตัวนี้แม่เหมียวเก็บไว้ตั้งแต่หน้าร้อนนะคะเฮาก็ตัดเอารากแล้วก็ลงช่องฟรีซยามเฮาจะใส่เฮาก็เอาขึ้นมาใส่แบบนี้ค่ะเอาค่ะมื้อนี้พิเศษจักหน่อยก็คือสาวน้อยเพิ่นจะเป็นผู้ทำนะคะแม่ก็สิเบิ่งไปนำนะคะเพราะว่าหยังฝึกเพิ่นสอนเพิ่นทำค่ะถ้าเกิดว่าช่วงใดที่แม่ก็พอต้องไปดูแลตายายอยู่ไทยแล้วก็เพิ่นจะพากันได้ทำกินเป็นค่ะแต่จริงๆแล้วเพิ่นก็ทำของเพิ่นเป็นอยู่ดอกค่ะแต่มื้อนี้เพิ่นสิมาเข้าครัวนำกันกับแม่นะคะไปเลยค่ะมาเข้าสู่ขั้นตอนการทำพะโล้กันเลยเดี๋ยวไปเตรียมน้ำตาลเตรียมหยังเคี่ยวกันเลยนะคะโดยเชฟน้อยของเราเด้อจ้าเด้อเชฟน้อยแม่เหมียวสิเป็นผู้ทำมื้อนี้ไปค่ะไปเบิ่งนำกันกับแม่เหมียวเลยนะคะ ตอนนี้มาเข้าสู่ขั้นตอนการเริ่มกวนน้ำตาลแล้วนะคะ ตอนนี้สาวน้อยเพิ่นได้ตั้งหม้อแล้วค่ะ เอาน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆมีน้ำตาลทรายแดงใส่น้ำตาลทรายแดงเลยเลยนะคะแต่มื้อนี้บ้านแม่เหมียวบ่มีค่ะก็เลยใส่เป็นน้ำตาลก้อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาวค่ะ ใส่ได้คือกันค่ะแต่ว่าเราต้องใส่ระยะเวลาการกวนจักหน่อยนะคะ สาวน้อยบอกว่าตั้งหม้อให้ร้อนๆแล้วก็เอาน้ำตาลลงแล้วก็กวนน้ำตาลให้ละลายเลยค่ะอยู่ข้างๆนี่เป็นกาต้มน้ำร้อนนะคะตอนนี้เพื่อนได้ต้มน้ำร้อน มาล่อแล้วนะคะเพื่อที่จะมาล่อเติมในหม้อน้ำตาล เดี๋ยวขอเวลาสักระยะนะคะหม้อกำลังเริ่มร้อนค่ะเฮาล่อสักพักละจังมาเบิ่งกันค่ะว่าเวลาเพิ่นละลายเป็นจังได ตอนนี้สาวน้อยเพิ่นกำลังใส่วิธี เอา เอาไม้พายกดน้ำตาลลงถึงก้นหม้อนะคะจะได้ละลายเร็วๆนะคะเพราะว่าน้ำตาลมีความแข็งจ้ะก่อนน้ำตาลอยู่เมืองหนาวก็แข็งแข็งจ้ะ เห็นบ่คะสังเกตบ่ว่าน้ำตาลกำลังละลายนะคะกำลังเหลืองๆค่ะ ตอนนี้น้ำตาลเริ่มละลายสักพักแล้วนะคะเบิ่งแม่เหมียวเปิดไฟให้แสงให้เบิ่ง นี่ค่ะ กำลังละลายค่ะกำลังละลายแต่ว่าเราจะยังบ่หยุดแค่นี้นะคะเราจะกวนไปสักพักค่ะจะกวนกวนกวนไปจนน้ำตาลได้สีที่เราพอใจค่ะให้สีเข้มข้นกว่านี้ค่ะเพราะว่าเราจะใส่สีของพะโล้ด้วยการกวนน้ำตาลนะคะแต่กวนไปเรื่อยๆค่ะแต่บ่ถึงกับว่าใหม่นะคะเอาจนสีเข้มๆค่ะกวนไปเรื่อยๆค่ะอ่ะเดี๋ยวสักพักตอนได้แล้วแม่เหมียวเอามาให้เบิ่งนะคะ น้ำตาลเริ่มได้แล้วนะคะเริ่มได้สีแล้วค่ะนี่ค่ะสังเกตบ่ว่าเป็นสีออกแดงๆแล้วนะคะออกแดงๆแล้วก็มีควันแม่เหมียวบ่ได้เปิดตัวดูดนะคะเพราะมันก็เลยควันหลายเพราะว่าอย่างเดี๋ยวควันเป็นคลื่นรบกวนของในนี่ค่ะอ่าได้แล้วลูกเอาเลยค่ะแล้วก็เทน้ำลง ช่วงที่เทน้ำลงไปใส่น้ำตาลให้ระวังจักหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่หม้อเฮาร้อนที่สุดแล้วก็มันเป็นน้ำร้อนมันจะกระทบกันกะถ้าผู้ยังทำใหม่ๆกะต้องใส่เสื้อแขนยาวหรือว่าให้ให้ใส่ระยะห่างๆนะคะแต่ถ้าจังของแม่เหมียวนี่ทำชินแล้วเนาะสาวๆเพิ่นก็ทำชินแล้วก็เลยรู้จังหวะนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้เฮาจะได้สีของพะโล้แล้วนะคะเดี๋ยวตักสีให้เบิ่งค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เฮาได้สีแค่นี้แล้วนะคะสีออกแดงๆค่ะหลังจากหม้อเดือดแล้วกะแม่เหมียวจะเอาเครื่องปรุงต่างๆหรือเครื่องเทศต่างๆลงเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่อบเชยลงไปค่ะ แล้วก็รากผักชีมื้อนี้แม่เหมียวใส่เป็นข่าแห้งนะคะใส่ข่าแห้งแล้วก็กระเทียมบุลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แม่เหมียวใส่ไป ซ้อนเครื่องก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยปรุงเครื่องปรุงรสชาติอีกที่หลังค่ะ อ้าวสาวน้อยเอาขาหมูใส่เลยลูก ค่อยๆว่างเลยลูกค่อยๆว่างลง นี่ค่ะขาหมูที่เราทำความสะอาดแล้วเอาลงเลยนะคะ บางคนอาจจะใส่สูตรไปอบขาหมูก่อนนะคะหรือว่าเอาเข้าในใน ในเตาอบนะคะเพื่อที่จะให้มีความหอมแต่แม่เหมียวทำสูตรนี้เลยค่ะบ่เป็นหยังค่ะได้คือเก่าเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอต้มน้ำร้อนนิดนึงเพื่อที่จะมาเทใส่เพิ่มนะคะเพราะว่าน้ำอยู่บ่ท่วมขาหมูเฮาค่ะเพราะว่าเฮาจะใส่ระยะเวลาตุ๋นนานสักพักนะคะ เจ็ดนาที เอาค่ะตอนนี้แม่เหมียวได้ต้มน้ำร้อนเดือดแล้วนะคะจะเอามาเพิ่มอีกนะคะต้องการจะให้น้ำมันท่วมขาหมูจักหน่อยค่ะ แม่เหมียวใส่ไปให้ท่วมขาหมูเลยนะคะบ่เป็นหยังบ่หลายปานไหนค่ะเพราะว่าแม่เหมียวมีไข่นำค่ะ นี่ค่ะเราจะเฮ็ดต้มไข่แล้วก็เอามาใส่น้ำนะคะต้มขาหมูไว้นี่ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวไปล้างไข่ก่อนค่ะไปล้างไข่ทำความสะอาดเปลือกไข่แล้วเราก็มาต้มกันค่ะ แม่เหมียวพามาล้างไข่ไปต้มกันเลยค่ะก่อนที่เราจะเอา ไปต้มแม่เหมียวก็สิล้างไข่ก่อนนะคะเพราะว่าอยู่ในฟาร์มไข่เพิ่นกะไข่หล่นลงมาใส่ๆเฮาก็บ่รู้นะคะแล้วบางทีมันก็จะมีขน ขนไก่หยังติดนะคะเฮาก็เลยมาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ ล้างไปเรื่อยๆนะคะล้างเอาใส่สกอตไบรท์หรือถ้าบ่สกปรกเฮาก็ล้างเอามือลูบๆเอาได้เด้อจ้ะ แต่ว่านี่แม่เหมียวใส่สกอตไบรท์ถูๆเอาค่ะเพื่อความสะอาดเนาะ ตอนนี้ล้างไข่ใส่หม้อเสร็จแล้วค่ะเปิดน้ำใส่เลยค่ะเราสิได้เอาไปต้มกันนะคะ นี่จ้า เดี๋ยวแม่เหมียวเอาไปตั้งเตาก่อนค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้เปิด เตาแก๊สแล้วนะคะเฮาต้มไข่พร้อมกันกับตุ๋นขาหมูเลยค่ะ ตอนนี้ขาหมูแม่เหมียวนี่ใส่ไฟเบอร์ห้านะคะ แม่เหมียวลดไฟลงมาเป็นเอ่อบ่แม่นกลางค่ะเลยกลางมาจักหน่อยนะคะ บ้านแม่เหมียวไฟมีเบอร์หกนะคะแม่เหมียวลดมาเป็นเบอร์ห้าค่ะ อีกสักพักสักประมาณชั่วโมงเฮาค่อยมาลดลงเป็นเบอร์สี่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวกะซี กะสิตุ๋นขาหมูไว้นี่แล้วก็ต้มไข่ ไว้นี่นะคะ เดี๋ยวรอไข่สุกเฮาก็จังมาเอาไข่ออกไปแช่น้ำเย็นแล้วก็เฮาก็จะตุ๋นขาหมูต่อไปเรื่อยๆค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวน่าจะใช้เวลาตุ๋นสักประมาณ เอ่อหนึ่งสองสามประมาณสักสองสามชั่วโมงเนาะค่ะเฮามาเบิ่งกันว่าสี สีของหมูตุ๋นเฮาเนี่ยจะได้ขนาดใดเนาะค่ะเนาะหรือถ้าผู้ใดว่าบ่มัก เอ่อบ่มักว่ามันสองสามชั่วโมงมันนานไปกะกะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะว่ามักขาหมูขนาดใดเปื่อยขนาดใดเด้อจ้าเด้อหนึ่งชั่วโมงจังสิก็ได้หรือชั่วโมงครึ่งจังสิก็ได้เด้อจ้าเด้อเอาค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอต้มไข่ไว้นี่ก่อนแล้วก็ตุ๋นขาหมูไว้นี่ก่อนแล้วก็จะเปิดตัวดูดไว้นะคะก็เฮาค่อยกลับมาเบิ่งกันค่ะตอนที่ขาหมูเฮาได้ที่แล้วนะคะได้เวลามาเบิ่งขาหมูกันแล้วค่ะ ว่าเป็นจังใดแน่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะแม่เหมียวตุ๋นไปหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่ามันเป็นจังใด นี่ค่ะ ตอนนี้ขาหมูตรงนี้ก็มีเลือดซึมๆออกมาหน่อยนึงนะคะ มีเลือดซึมๆออกมาหน่อยนึงเฮาก็จะตุ๋นต่อไปค่ะแล้วส่วนข้างนี้ก็ไข่ต้มเนาะไข่ต้มสุกแล้วค่ะสุกแล้วแม่เหมียวมาปิดไฟสักพักแล้วค่ะหลังจากนั้นแม่เหมียวก็สิเอาไข่นี่ลงไปแช่น้ำนะคะแช่น้ำเย็นซะก่อนแล้วเฮาจังสิมาปอกไข่แล้วก็ จังจะเอามาใส่ในหม้อพะโล้นำกันนะคะแม่เหมียวยังบ่ได้ปรุงเครื่องหยังเด้อจ้ะเพราะว่าอยู่ในนี่มีน้ำตาลแม่นบ่แล้วก็มีแม่เหมียวใส่เกลือลงไปซ้อนเครื่องแล้วก็นอกนั้นก็เฮาค่อยจะมาซิมรสชาติเบิ่งแม่เหมียวทำทุกครั้งก็คือมีแค่ใส่รสดีค่ะน้ำตาลแล้วก็เกลือแค่นั้นแล้วจากนั้นเฮาก็จังค่อยไปทำเป็น น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มนะเฮาสิออกความเปรี้ยวความเผ็ดเนาะค่ะแล้วความเค็มปลาแหลมปลาแหลมจักหน่อยมันก็จะมาตัดกันพอดีกับ กับขาหมูเนี่ยจ้ะเอาค่ะเดี๋ยวตอนนี้แม่เหมียวขอยกไข่นี่ไปเทน้ำร้อนออกแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้สักพักเฮาก็สิแม่เหมียวก็จังสิปอกไข่นะคะแล้วก็จะเอามาใส่หม้อพะโล้นี่จ้า มาค่ะแม่เหมียวเอาไข่แช่น้ำเย็นแล้วเฮามาเริ่มปอกไข่กันเลยนะคะสิได้เอาไปลงหม้อค่ะ เป็นจังไดค่ะไข่มื้อนี้อันนี้ไข่สดๆที่ไปซื้อมาจากฟาร์มนะคะ มาเบิ่งว่าไข่เพิ่นสิติดเปลือกบ่เนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นจะร่อนดีบ่ ถ้าเพิ่นยังบ่ร่อนดีเฮาก็ต้องแช่น้ำมาอีกสักพักเด้อค่ะ ก็ร่อนได้ดีอยู่ค่ะร่อนได้ดีอยู่ อันนี้มันเป็นไข่ใหม่ซื้อมาจากฟาร์มเลยไหมคะมันก็จะมีการเปลือกติด ออกมาแบบนี้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอปอกไข่ให้เสร็จก่อนนะคะเฮาจังเอ่อมาล้างเปลือกออกจักหน่อยแล้วเฮาจะเอาไปใส่หม้อค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ปอกไข่เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไข่ทั้งหมดปอกเสร็จสับเรียบร้อยค่ะแม่เหมียวจะเอามาลงหม้อพะโล้นำกันเลยนะคะหม้อพะโล้ขาหมู แต่อันดับ แรกแม่เหมียวขอซิมก่อนค่ะ ขอซิมน้ำพะโล้ก่อนนะคะ ถ้าเกิด ว่าขาดเหลือตัวใดแม่เหมียวก็สิได้ปรุงเพิ่มค่ะ ก่อนที่เฮาสิเอาไข่ลงเนาะ ความหวาน เดี๋ยวแม่เหมียวขอเติมน้ำตาลทรายอีกนิดนึงความหวานนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดบ่มักหวานบ่ต้องใส่เด้อจ้ะ แต่มื้อนี้แม่เหมียวปรุงรสด้วยรสดีนะคะแม่เหมียวปรุงรสด้วยรสดี อ่ะค่ะแม่เหมียวใส่ไปซ้อนครึ่ง <laughs> แล้วก็แม่เหมียวขอเติมเกลืออีกนิดนึงค่ะเพราะว่ารสชาติเพิ่นยังบ่ เข้มปานใดนี่ค่ะ ให้เพิ่นมีความ เข้มความหวานความนัวน่ะแม่จ๊ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ กว่าเพิ่นจะตุนลงจนน้ำแห้งมันก็จะพอดีเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะเดี๋ยวแม่เหมียวพาเอาไข่ลงเลยค่ะ หลังจากที่แม่เหมียวใส่ไข่ลงไปแล้ว เฮาก็จะตุ๋นไว้นี้นะคะ ตุ๋นพะโล้ไว้น้ำกันนี้เลยค่ะ แม่เหมียวจะพาไป ล้างผักกาดดองนี้นะคะ แล้วก็มาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ต้มไว้ถ้ากิน กับ ขาหมูเฮานี่ค่ะ มันค่อยสิบ่เลี่ยนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าขาหมูเฮากะมันมีความมันเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องหาอิหยังตัดก่อนค่ะ ไปค่ะ แม่เหมียวพาไป หั่นผักกาดเลยค่ะ แม่เหมียวสิลองปาดถุงหนึ่งก่อนนะคะ ลองหั่นถุงหนึ่งก่อนว่ามันได้หลายบ่ค่ะ เดี๋ยวล้างก่อนนะคะ ปาดเสร็จแล้วเขาก็จะล้างค่ะ ทุกครั้งที่ทำอาหารหรือว่าซื้อของมาจากช็อปไทยนะคะ ก็ต้องล้างก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าจะบรรจุในถุงนะคะ เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่า อันมันนานขนาดใดแล้วแม่จ้ะ เพราะว่ามันก็บ่ทันหมดอายุดอกค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่า เพิ่นสิเอาไว้ในร้านนานขนาดใดแล้ว เฮาก็ล้างออกซะก่อนค่ะ ตัวนี้เฮาจะเอาไปต้มนะคะ เฮาจะเอาไปต้มโดยที่เฮาจะใส่น้ำพะโล้นั่นแหละค่ะต้ม เฮาต้องการให้มีความเปรี้ยวๆนะคะ แม่แม่จะบ่ต้มน้ำออก เพราะว่าอย่างขาหมูเฮา มีรส กินแต่ขาหมูหลายมันก็จะเลี่ยนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องมาหั่นอันนี้ไปต้มค่ะ นี่ค่ะ ได้หลายอยู่เด้จ้ะ เดี๋ยวแม่เมียต้ม ต้มทั้งสองเลยค่ะ เดี๋ยวขอล้างอีกคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ แม่เมียต้มทั้งสองเลยค่ะ เดี๋ยวขอเอาไปล้างอีกคือเก่าค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็มาหั่นค่ะ ถุงนี้ผักกาดมีความที่ว่าเขียวค่ะ นี่ค่ะหั่นเสร็จแล้วค่ะ ผักกาดดองแม่เหมียวได้หลายอยู่ค่ะ ไปเฮาเอาไปตั้งเตาเลยค่ะแม่เหมียวเอามาตั้งเตาแล้วนะคะแม่เหมียวจะใส่น้ำพะโล้ ลงไปตุ๋นหรือลงไปต้มเลยนะคะเฮาต้องการให้มีความเข้มข้น ของน้ำพะโล้อยู่ในผักดองนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวก็เอาผักกาดดอง มาตุ๋นแล้วนะคะโดยการใส่น้ำพะโล้ค่ะเอามาใส่นะคะ ตุ๋นเพิ่นไปแบบนี้ค่ะแม่เหมียวจะบ่เอาต้มเอาน้ำเปรี้ยวๆเพิ่นออกนะคะเอาไปเลยเพราะว่า เฮากินข้าวขาหมูหรือว่าพะโล้เนี่ยมันจะมีความเลี่ยนนะคะแม่เหมียวใส่ให้เพิ่นตัดความเลี่ยนไปในโตเลยค่ะนี่ค่ะส่วนขาหมูเฮาก็เนาะกำลังเดือดค่ะกำลังเดือดค่ะแล้วไข่ไข่เฮาก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะสังเกตบ่อันนี้แม่เหมียวบ่ได้เติมซีอิ๊วดำลงไปเลยนะคะเฮาใส่สีของพะโล้ด้วยการ เคี่ยวน้ำตาลคือจังตอนแรกๆที่แม่เหมียว พาทำนะคะที่สาวน้อยเพิ่นกำลังเคี่ยวอยู่นะคะเห็นบ่คะสีงามบ่นี่ล่ะค่ะเฮาบ่ต้องไปใส่ซีอิ๊วดำนะคะประหยัดเงินไปพร้อมแล้วก็ได้สีพะโล้ที่ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเอาได้จังใดแม่เหมียวก็ขอเอ่อต้มผักกาดดองไว้สักพักแล้วก็ตุ๋นขาหมูค่ะอีกสักพักก็กินได้แล้วค่ะจากนี้แม่เหมียวสิพาไปทำน้ำจิ้มเลยค่ะ ตอนนี้สาวน้อยกำลังมาทำน้ำจิ้มนะคะ ในนี้มีพริกกระเทียมนะคะแล้วก็ใส่น้ำส้มลงไปค่ะ ความส้มความเปรี้ยวนี่แล้วแต่เฮามักเลยนะคะ ผู้ใดมักเปรี้ยวคักก็ใส่หลายนะคะแล้วก็ใส่เกลือลงไปนำเด้อจ้ะใส่เกลือนำลงไปเนาะค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นเลยเสียบปลั๊กแล้วบ่ลูก เลยค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆค่ะน้ำจิ้ม ขาหมูนะคะ ปั่นน้ำจิ้มมาแล้วก็มาปรุง รสชาติน้ำจิ้มตามชอบเลยนะคะ ใส่น้ำตาล ลงไปแล้วแต่มักนะคะถ้าน้ำพะโล้เฮาหวานแล้วก็บ่ต้องใส่น้ำน้ำตาลหลายนะคะ นี่เลยลูก แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะแล้วก็ ซิมเบิ่งค่ะได้รสชาติใดก็เอารสชาตินั้นเลยอันของแม่เหมียวนี่สาวน้อยเพิ่นบ่ทำ หวานนะคะเพราะว่าในน้ำพะโล้แม่เหมียวนี่มีรสชาติหวานแล้วค่ะมีรสชาติหวานปลาแรมปลาแรมนิดนึงแล้วตอนนี้ผักกาดดองแม่เหมียวก็ได้ต้ม มาพอสมควรแล้วพอแล้วนะคะแล้วส่วนทางนี้แม่เหมียวก็กำลังต้มน้ำที่จะลวกผักกาดขาวค่ะเพราะว่าเฮาใส่แทนเฮาใส่แทนคะน้านะคะอยู่ต่างประเทศคะน้าหายากแม่เหมียวก็จะใส่เป็น ผักกาดขาวเลยค่ะ ลวกไว้นะคะเฮ็ดเตรียมไว้ไผมักน้อยมักหลายกะสิได้มาสับเอาเลยค่ะ ได้มาสับเอาเลยเนาะเมืองไหนค่ะแหน่แต่แซ่บบ่ตอนนี้พะโล้เฮาได้แล้วนะคะ ได้สุกแล้วเปื่อยแล้วค่ะ ตุนมาสองชั่วโมงแล้วค่ะ ได้ละ หรือว่าเพื่อนๆต้องการอยากรู้ว่ามันเปื่อยบ่กะใส่เทคนิคนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หรือว่าถ้ายังบ่ได้ตามที่พอใจขนาดใดกะกะจังเอามาตุนใหม่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะกลับด้านของหมูลงนะคะ ตรงหนังหมูตรงนี้ลงนะคะ เพราะว่าข้างล่างนี่นิ่มแล้วค่ะ นิ่มแล้ว เดี๋ยวแม่เหมียวจะกลับด้านลงอีกสักพักค่ะ แม่เหมียวได้กลับขาหมูอีกด้านลงแล้วนะคะ ให้หนังเพิ่นไปเปื่อยค่ะ ระหว่างนี้แม่เหมียวก็สิล่อลวกผักไว้นะคะ แล้วก็ปิดฝาตัวนี้ไว้ก่อนค่ะ ถ้าลวกผักเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ถ้าขาหมูเฮาได้แล้วก็แม่เหมียวก็สิเอาถาดมาใส่ค่ะวางไว้ไผอยากก็มาสับเอาเลยค่ะก็สิได้กินกันเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักเฮาจังมาเบิ่งกันนะคะ ระหว่างที่เฮาตุ๋นขาหมูอยู่หม้อก็ได้เดือดแล้วค่ะหม้อน้ำร้อนได้เดือดแล้วแม่เหมียวสิพามาลวกผักกาดขาวเลยนะคะ ผักกาดขาวเลยเฮาใส่แทนคะน้านะคะ แม่เหมียวใส่ทางก้านลงก่อนนะคะ เอาทางก้านลงก่อนค่ะ ลวกเพิ่นค่ะ ลวกเพิ่นเอามากินน้ำข้าวขาหมูเฮานะคะ ความสุกของผักนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แล้วแต่ผู้ใดมักขนาดใดเลยนะคะ แม่เหมียวเอาทางใบเพิ่นลงให้มันยุบก่อนค่ะ แล้วเบิ่งกันค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว เอาทางก้านลงค่ะ แล้วก็แม่เหมียวจะเอารอบต่อไปของก้านลงมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ทางก้านค่อนข้างสุกยากค่ะ แม่เหมียวก็เลยต้องเอาก้านลงก่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ทิ้งไว้อีกแป๊บนึงค่ะ ให้ให้ก้านเพิ่นนิ่มๆจักหน่อยค่ะ มันค่อยกินแซ่บนะคะแม่เหมียวพอแล้วค่ะ ของรอบแรกนะคะ เอาใส่ถาดไปก่อนค่ะ แล้วก็รอบสองนี่เราก็สิเอาก้านเพิ่นลงจักหน่อยก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวปิดฝาไว้แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักก่อนนะคะ มาเปิดเบิ่งกันเลยค่ะ กลับด้านนะคะ กลับด้านเพิ่นลงค่ะ กลับด้านเพิ่นลง เรามาเปิดฝาหม้อเบิ่งผักรอบสองกันเลยค่ะ แม่เหมียวพอแล้วนะคะ พอแล้วค่ะบ่บ่ต้มให้เปื่อยค่ะเอา เอาแค่พอสุกค่ะ แล้วก็ก้านนิ่มจักหน่อยค่ะนี่ค่ะแค่นี้เราก็ใส่แท่นคะน้าได้แล้วนะคะใส่แท่นคะน้าได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวสิพาเปิดเบิงหม้อพะโล้นะคะ ลวกผักเสร็จแล้วแม่เหมียวพามาเปิดเบิงหม้อพะโล้เลยค่ะ เบิงเลยค่ะ หม้อพะโล้เฮาเบิงแม่เหมียวตักไข่ให้เบิงนะคะว่าสีไข่พะโล้แม่เหมียวงามบ่ นี่ค่ะ สีไข่พะโล้ก็งามงามค่ะตอนนี้พะโล้แม่เหมียวเปื่อยดีดีจ้ะเปื่อยดีดี มาหามาใส่นี่ค่ะหนังก็เปื่อยดีดีค่ะเนื้อกะ เนื้อก็ล้วนดีแล้วค่ะ แม่เหมียวพอแล้วนะคะ พอแล้วค่ะปิดไฟแล้วก็เฮาจะยกมาใส่ถาดเลยค่ะ ยกมาใส่ถาดกันเลยเนาะ ตอนนี้แม่เหมียวก็เอาขาหมูพะโล้แล้วก็ไข่พะโล้ลงมาใส่ถาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะรอพร้อมทุกคนในบ้านหิวตอนใดก็มาสับใส่จานกินกันได้เลยค่ะนี่ค่ะขาหมูพะโล้นะคะ ขาหมูพะโล้สูตรไม่ใช้ซีอิ๊วดำนะคะใส่น้ำตาลเขียวทำสีไปเลยนะคะให้เบิ่งไกลๆค่ะว่าไข่แม่เหมียวงามบ่ นะคะสีไข่งามบ่แล้วก็สีของขาหมูงามบ่เนาะค่ะเนาะทั้งนี้ก็น้ำจิ้มพริกสดเฮาง่ายๆเลยค่ะที่แม่เหมียวทำให้เบิ่งนะคะแล้วก็นี่เป็นผักกาดดองนะคะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำซุปพะโล้นะคะน้ำซุปพะโล้เอาไว้ทาราดนะคะตัวนี้ผักกาดขาวนะคะผักกาดขาวแม่เหมียวลวกเสร็จสับเรียบร้อยค่ะใส่แท่นคะน้าค่ะคลิปนี้ถ้าชอบกะแม่เหมียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะแล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อแม่เหมียวมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปมาให้รับชมอีกในเด้อค่ะมื้อนี้แม่เหมียวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะไปกินนำกันแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ